อู้มานแล้วมานแล้ว แล้วว่าปลาเพียบ่ ตัวแรกแหกมาน เด้คน เสียดายกล้องนี่มันไม่ชัด โอ้น้าบ่าว <laughs> อยู่ไกลความไกลอยู่ประมาณนี้ เปลี่ยนบรรยากาศมื้อนี้พากันยกครัวลงมาของพี่น้องตอนนี้เราอยู่กลางแม่น้ำโขงเนาะ สบายดีเด้อสบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนสบายดีตอนสวยเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววันลั่นทุ่งเด้
ได้แล้ว
อทุกคนเนาะ
มัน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 
เด้
เที่ยวคือไปทงอย่างแน่
ตอนนี้ก็คือพากันมาจอดเรืออยู่กลางคลองแล้วก็ตึกแห
ไปก่อนเด้อแนะนำไว้
นี่ อันนี้คือเซียนแห
ดูป่าเงื่อนแช่ในตะลุ
ทางก็ได้ตัวหนึ่งพี่น้อง
เออไปเอามันมาห้อยก่อน
ว่าหยัง
มีน้ำห้อยอยู่
ผู้หว่านแหก็หว่านเนาะแล้วก็เรามีเบ็ดมาใส่ปลาหลาดนำ นี่ ระดับเซียน พ่อน้องเหมยเนาะ พุ่นแหละ ในนี่มันสิเป็นแก้งหินเนาะทุกคน แล้วเด็กๆเราก็มีการใส่เบ็ด
เต็มทุกค่ะพี่น้องนะคะ
อยู่แต่เช้าว่าจะกินลาบเท้าอยู่
รุ่นโตใหญ่บ่โอ้ยโยย
รายที่สอง สงสารแต่แม่ป้าโอ๊ย
ซ้ำนิ้วก้อยนี่
มันมันได้ชูนี่พี่เนี่ย
นี่นี่นี่
แต่เช้าว่าจะกินว่าลาบเท้า
เอามาใส่อันกับคู่นี่ห้ามไปยาม
โอ้เท้า
เดี๋ยวสิพาเลาะยามเบ็ดทุกคน เอามาใส่
เอามาลาบจ้า
เท้าเมื่อลาป้าดเท้าหิน
ขาลายขาลาย
สาหร่ายเนาะ
มีเรื่อง
สาหร่ายแม่น้ำสาหร่ายน้ำจืด
ใครอยู่ข้างหลัง
ฮือมาแม่เบ็ดนะลูก
จ้า
ปาด
ฮือเวทฮือเวทฮือเวทจะไปกินเด้อ
บ่มีป่าสิเปลี่ยนบอนไปอีกพี่น้อง ลุงได้ตัวหนึ่งบ่ ปาดเบิ่งแหน่ที่มันถือแต่เท้าแหนะ เราจะเปิดให้เบิ่ง เด้ปลาขาวหน่อยตัวหนึ่ง
พอได้เก่ง
<laughs>
เก่งเป็นน้ำลาย
มันบ่มีป่าว่าซั่น นี่ทุกคนเฮาสิมาในนี่แล้วเนาะ มาในดอนนี่สิพากันมาหากับแป้ง
อัน ไปเอากระแป้งนี่ไปใส่เบ็ด ใส่เบ็ดออกเลย เอากระแป้งก็เจอนั่นน่ะ จะใส่เบ็ดเอาใส่ทางนี้ นี่ทำใจแถวนี้
มันย่าง นี้ ย่างออกมาก็ได้บ่
เออใส่เบ็ดแถวนี้
ย่างออกมาก็ได้บ่
แป้งเขาเด้ เรือวันกับแป้งนะก่อน ย่างแต่เบิ่งอยู่ทำตรงนั้นเด้อขอไข่หมด
หู อันสุดท้าย
สุด
สุดพุ่นหรือสุดพี่ โอ้ไม่เห็นอะไรเลยเมาแต่เว้า
นี่แถวเงาไข่นี่เบิ่งรถ
นี่
เออแถว แถวหินแถวน่ะ แถวหินทำอยู่แถวนั้น เนาะ
หางานขึ้นเลย
ย่างเขา โอ้กอไข่ตัวผู้กับแป้งนั่นต้อง นี่แถวทำแถวนี้
ลงได้ตื้นนึงดอก
ทางนั้นก็มี
ลง
สีมอนพัดไส้นะก็อยากใส่เวทนะออกพุ่นทำ
หามาแล้วจังไปหาน้ำกัน
พูดกอไข่น้อยพุ่นทำไร
ไปหาผมกันไปหาที่ละอย่างกัน
โอเค ทุกคนตอนนี้คือเฮามาหอดดอดอันนี้เป็น อุ้ย อุ้ยสดเด็ดมาก <laughs> สดฟิวมาก หัวสักกระเทียมลงแถวนะ
มอนมอนเพื่อนมอน
มันมื่นมันต้องค่อยย่างเนาะทุกคนเนาะสิมาจกกับแป้งส่วนอีพ่อกับน้าบ่าวก็
นี่เล็กนกแป้งเด็ดนี่
เอาแล้วเลยกอน่ะบ่ ส่วนน้าบ่าวน่ะสิไปหาตึกแห
เทสเนตเมื่อเขาก่อน เนตจากเนตตัวไหน
มาฮอดนี่
ไปใช้อยู่แถวนี้แล้วเอามาสิออกขึ้นเฮ
เจ้าสิตึกแหบ่ อ๋อ
ไปเบิ่งไปไปจบ
แบ่งทีมกันแล้วเรียบร้อย
เป็นแจ้งพาไป
อีพ่อมาทางพี่ก่อนติ
ไปทางมีก่อนก็ได้
เฮาย่างกลับมาพี่ไปทางพี่จะโง่มาทางเฮือทางนี้ไปแล้วจังหาเพราะมันอยู่ไกลเฮือเฮา ไปทางหน้าซะก่อน ไปอุ้ยกล่องไก่โพด ไอมอนสิไปน้ำนาบ้าวบ่ บัดยามยังสิไปน้ำเนาะฮัม เปลี่ยนบรรยากาศมื้อนี้พี่น้องพาลงคลองเนาะมาเบิ่งบรรยากาศอยู่ของยามแลง ของหรือว่าแม่น้ำโขงเนาะ เบิ่งมันมีแต่เทานี่
ขอทำแถวแก้วน้ำอยู่กับแป้งเออไปแล้วนี่ นี่ว่าไข่นะมีนะที่เรา เออ เดี๋ยวสิแล้วดอก
<laughs> มีแต่เดียววู้ my god ยอดยอดยอด ไป ตามพรไซไปพี่น้องเนาะ โอ้ยอีพ่อมันแล้ว มีแต่พาหาอยู่หากินอยู่บ้านมื้อนี้สิพามาหากับแป้งอยู่ของ หากินอยู่แม่น้ำโขงหนึ่งวันเนาะ <laughs> เขาบ่ได้ปีนให้เจ้า
ว่าเขาไปนี่
เออเขาหนีเบิด มันอยู่แบบใดพ่อ
มันอยู่แบบไหนเนาะ อยู่ตามเอออันนี้เนาะ
อู้
เออ
โอ้ยเขาเร็ว
เขาบ่ มันสิอยู่ตามเหิบหินเนาะ เฮาก็จกหา แล้วก็ตามเหงาไข่
มันจะขึ้นมาหรอกขนาดโบกมันจะระลึกถึงก็
ถ้ามันอยู่ เป็นตะพอดเบ็ดใช่ไหมท่าน
อืม ฮะ
อันนี้เขาเอิ้นหยัง
จักแล้ว
แก้งหยัง
พ่อคุณจัก
อันนี้มันสิเป็นแก้งเป็นแก้งเด้อพี่น้องบ่อนได้เป็นตาดหินเขาเจ้าจะเอิ้นแก้งเนาะบ้านฟันเอิ้นแบบนี้ ถ้าบ่อนได้มีต้นไม้ก็เอิ้นว่าดอน ใช่ให้ก็เห็นตัวเดียวบ่
แม่งครบมือตาย
มันเจ็บเนาะ ผู้ ก็มีเหล็กกอตามโขดหิน
เข้าไปถึงได้
นี่หงายขึ้นมาละ หงายท้องแอบแอบเออนั่นแหละอุ้ยนี่ตัวแม่ กระแป้งหรือว่า ไทยบ่ฮู้เอิ้นหยัง กระปูแป้นบ่
ปูแป้น
บ่เอื้อย กระแป้งบ้านเฮาภาษาไทยเอิ้นว่าหยัง กระแป้งนั่นบ้านเฮาเอิ้นกระแป้งนะไทยเอิ้นหยังกระปูแป้น ปูแป้น ปูแป้นเด้อทุกคนนะ และมันอยู่ตามแม่น้ำโขงแบบซี่ บรรยากาศดีเหมาะกับการมานั่งปิกนิกพี่น้องเนาะ ปิกนิกกินข้าวอยู่กลางแม่น้ำโขง เดี๋ยวเพาะเพาะ เฮาเห็นแล้วนี่นี่นี่ ทุกคน นี่มันไต่อยู่นี่ เด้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  อืม แสดงว่าอยู่ในเท้านี่มันก็มี เห็นบ่เลย เด้ เดี๋ยวมันลงไปแล้ว เดี๋ยวสิจกมาให้เบิ่ง นี่ อันนี้คือปุ ตัวแรกแหกมานอู้อันนี้ตัวแม่ อันนี้ไปใส่ตำบักหุ่งหรือว่าเฮ็ดหยังกินก็แซ่บอยู่เนาะคันมันหนีบนี่เจ็บเลยบอกเลย เดี๋ยวไปใส่ของอีพอพอได้อีกแล้วตัวหนึ่งได้จักตัวแล้ว
สาม
สามตัวนี้ของห้ามหนึ่งสี่สี่ อ่ะ มันต้องใส่ถุงมืออย่างดีเด้อทุกคนเอาของมาใส่เนาะถ้าใส่กระถางนะมันก็สิง่ายอยู่แต่ว่ามันยากถือ เราต้องเอามือตูดไปนำตลอดอันนี้มันคัดเหนียวมันใส่ง่ายอยู่ อันนี้สิเอิ้นว่าต้นไข่เนาะ ก่อไข่ภาษาลาวว่า
นั่นนะ
ใส่ อยู่ในในนะ
อืม
โอ้อีพอเมฟค่ะขนาด โอ้ได้อีกแล้วจ้านี่ ผู้ใดที่อยู่ท่าน่ะเนาะเขาเจ้าจะมาหากระแป้งขึ้นไปขายเพราะว่าบ้านเฮามันไกลของ ขายดีเลยพี่น้องเนาะนี่ อยู่ตามธรรมชาติ ถ้าอยากได้ก็มาหาเอา มันอยู่ในหลืบหินพี่น้องเฮาต้องถืออันเล็กกอมากอเอา ถ้าเบิ่งอีพอสิกอได้บ่ มันสิขึ้นมาอยู่บ่ เอ้า บ่ได้คัก
โอ้สองผู้ สามสี่ผู้ชู
สิเอาได้บ่เลย
ได้ได้ได้ ดึงขึ้นมาคือเขาโล
ตึงคือเขารถว่าสันทาเบิ่งดู
อ๋อโทหวาน
มันมันหนีบเลยนะเนี่ยเจ้า ฮะฮะ
หวานเป็นชีส
เป็นหือบุญอยู่เลย
ปลาถูก
อู้ยชูจะมาใช้เอาอยู่ในไหนชู
<laughs> ถ้าเบิ่งว่าสิได้จักโตเป็นสิบว่าซั่น
บอกออกเลยมาใกล้ได้สิดึงคิดคือเขานี่
โอ้มันเห็ดบ่นั่นเนาะค่อยๆตูดขึ้นมาดีกว่า
บอลบ่ออกได้ไฟมือมันดึงขึ้นโล
ไงเขาคุย
ช่วง
โอ้ย
เด้ไปแล้วตัวหนึงห้ามเอามา อีพ่อก็เครียดแฮงโพดเฮาบ่เห็นซ้ำ โอ้มีแต่ตัวเมียบ่นี่ขอยยันเจ็บไปเชบมันมันหนีบเจ็บแบบเจ็บแฮง จนหายผู้ได้หะ ถึกแล้วบ่
อ่า
อันนี้เผื่อมันจะปล่อย
ออกเด้อออกเด้อ
อืม ต้องเมบหาแบบนี้เลยเลย นิสัย บัวท่านตอนนี้พอหนีบมา นี่ ตัวที่สอง อู้หูมันมัน ใส่
อืม
มาแล้วบ่
อืม
อือว่าซั่น เย้มาอีกแล้วตัวหนึ่ง โอ้ บ่ค่อยเห็นตัวผู้มันเด้ส่วนหลายมีแต่ตัวแม่
ฟูนมือตัวฟูเด้
มันบ่มีตัวผู้มีแต่ตัวเมีย แต่ว่ามันมันก็ไข่ทุกตัวเด้มันไข่ตลอด
แนวมันได้
เออ ถ้าเบิ่งอีกกำลังได้สามตัว
ออกเด้อออกเด้อ
จ้า เด้ นี่เด้ทุกคน
โอ้ฟ้าทุ
มันอยู่ในหลืบหินละคนอันนั้นเด้เขาผู้มาจกแล้วเขาเอาบ่ได้ คันบ่มีเหล็กกอนี่ก็คือบ่ได้กินเลยเด้เนาะเพราะมันบ่ได้ลมมือ มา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 นี่ตัวหนึ่ง ฉี่แล้วเพราะ
เอาเอาใส่สักก่อน
ไอ้ไซก็เฮ็ดหลายส่องกับปานนี้เต็มจักตัว เดี๋ยวสิพากล่องส่องส่องได้อยู่กล่อง
โอ้
ทุกคนเห็นบ่ อุ้ยมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งห้ามเอาแม่ตัวเดียว มันมันไปเขาหูทางหลังละ
ได้แหละ
เด้เด้ในหันแล้ว เออ ลุงเนาะกล่องอันเนี้ยลุงหลอกลวงกัน <laughs> เบิ่งกระปูมันอยู่ในหลืบหินแล้วเต็มอยู่ เดี๋ยวเฮาสิเคลียร์เอาลองเบิ่งเนาะบ่ฮู้ว่าสิได้จักโต ได้แล้วตัวหนึ่ง บ่ฮู้ใช่ใช่วะ
นี่นี่นะ
เออเออ
เอาเลยเอาเลย
กรุ๊บเลียค่ะ
ปู <laughs>
ฮะ
เขียนขากบ่
โอ้ก็นึกว่ากบเต้นยุ่ยๆยุ่ยๆออกมา
ยังจะได้ตัวหนึ่งมาแหละน้องนับหนึ่ง
เล่นลงน้ำว่าต้องเลิกแล้วอยู่ถูก
เออน้องเลย
แถมมันอยู่บักหลายๆอย่างใด บักฮาม <laughs> ไอ้มอนพลาดแหลมบ่ ปู้อยู่คนละโขดหิน
มันเลิก
แง่แง่แง่มันมันอยู่ในมือนี่แง่เข้ามา แง่เข้ามา เอ้ยเหยียบเขาอีกเลยมันลุกเขาอีกเลยแง่เขาด้วย
เออคืออยู่ด้วยกัน นี่นี่นี่อย่าเขียนค่ะ
โอ้ม่วนกุบ เจ้าย่านบ่
นี่เงินถูกกันนี่แล้วแม่นบ่ไหม้เลย ลงน้ำ นี่จะรู้ โอ้ย
พ่อไปอยู่ไสละบัด
โอ้ เลย
ยังอีกอยู่ เขาสิป้อนใส่ไว้ก่อนละ เออข้างหลังเป็นตะอยู่อยู่เบิ่งก่อน เซาสี่ หกเจ็ดตัว ว่าแต่ได้เซาสี่ตัว
มานับมานับจังไรนั้น
มันไปแล้วเฮ้ย
ไหวแล้ว หนึ่งโต สองโต ลูกกับพี่แม่สามสี่
สามสี่
ห้า
ห้า
หก
เพลงกะเพราชิ่งไปเลย
เจ็ด แปดเก้า สิบเอ็ดสิบสอง
ปอถูเนี่ย
สาม สี่
ออกมาอยู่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 สิ
สิบสี่โต
จากนั้นเราจะพาทุกคนไปยามเบ็ด ป้าดเป็นพระลานหินขากลีหลอเนาะ ตอนเห็นน้ำขึ้นก็คือสิบบกจักเทื่อนี่ ยามนานะ พอยามแล้งก็เป็นอีกแนวหนึ่งเนาะ โอ้
โอ้ปลาหลาด
ตัวแรกแหกมาทุกคนผู้มามามา
โอ้แกล้งไปตกน้ำเลย
ปาดโถ มาขี้หินน่ะตับใส่หัวโปรตีนข่อยเต็มรถ
เข้า
จนอยากบาดลุงเจ้าคือเห็ดกับเฮาเนาะนี่
เดี๋ยว วัดหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อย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 เย้
โอ้โห อืม
ประหลาดประหลาดพี่น้องตัวแรกแหกมานี่เด็
ตัวยาวๆจุกนะ
นี่เออ ความจริงนะมันตัวใหญ่ๆเด้
นี่
ปลาลดประหลาดไหมเอ้ามันคือบ่อยู่ซื่อๆล่ะให้คอยเบิ่งเจ้าแน่
มันน้ำป่ะ
ปาโถ
เอ้ยเข้า
ถ้าอยู่ตามบ้านเฮาเอิ้นว่าปลารดถ้าอยู่คลองเอิ้นว่าปลาหลาดเนาะ
เราบ่คือกันให้
อือตัวใหญ่กว่า
อย่างนี้นะ
ตัวใหญ่กว่านี้อีกแต่ขออนุญาตเด้โอ้คือหลายๆรุ่น เบ็ดเท่าได้ลังฮะก็ได้ตัวหนึ่ง
เบ็ดเบิดเลย
ฮู้วิวดีแฮงทุกคน เบิดละบ่ ค่อยๆย่างค่อยๆตูดไปแถวนี้มันมีอันนั้นกับแป้งอยู่ติลุง
กินเลิกเว้ย
โอ้มัน โอ้มันคือมาพ่อแม่ขี่กระเดือน
ไข่หินพี่น้องเบิ่งเทา พี่ ฟู้อันนี้แหละ สาหร่ายของประเทศลาว บรรยากาศดีเป็นตาดเป็นแก้งเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกระแป้งอยู่ของอีพ่อพี่น้องว่าได้หลายส่ำใดแล้วเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงแล้ว พากันมาตั้งแต่เก้าโมง พอได้หลายแล้วให้ซองนะ โอ้ my god ย่างแฮงก็บ่ได้ ย้านพลาด เพาะเพาะเพาะอุ้ยทุกคนซ่อนพลาดเมื่อกี้นี่ sorry เด้อกล้อง เดี๋ยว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 อย่าเพิ่ง นี่เด้ เห็นไหมอันในข้องนี่แหละคือกระแป้งที่เราจกเอาจกเอา ได้อยู่
ที่ตำหู
อือฮึ โอเคทุกคนคลิปนี้ก็คือพากันหากระแป้งเนาะหรือว่ากระปูแป้น ตามแม่น้ำคลองตามโขดหินนี่แหละเราก็ไปหาแหย่เอาตามหลืบหรือว่าตามกอไข่เนาะ คลิปนี้ซันคือสิได้ขออนุญาตลาแหละเด้อเนาะขอบใจเบิดสู่ผู้สู่คนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้สวรรค์เด้อพี่น้องเนาะจั่งใดก็เบิ่งโฆษณาให้แหน่เด้อค่ะ ไปแล้วสบายดีพ้อกันคลิปหน้าเด้อเนาะพู้